กลับเข้าสู่ RSU Travelogue นะครับ ช่วงนี้ช่วง Travel Insight ครับ ที่เราจะมาอัปเดต 10 อันดับประจำสัปดาห์กันครับ แล้วตอนนี้ท็อปอยู่กับอาจารย์นัทแล้วครับ อาจารย์นัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างอาจารย์ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีอันดับแปลกๆอะไรหรือเปล่าที่จะมาอัปเดตกัน
ค่ะ ทุกๆสัปดาห์นะคะในช่วง Travel Insight ค่ะ เราก็จะอัปเดตเนอะ10 อันดับของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นหนึ่งอุตสาหกรรมค่ะที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเช่นกัน
มันคืออะไรครับอาจารย์
อุตสาหกรรมเรื่องของการโรงแรมนั่นเอง
อ๋อที่พักกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เข้าทางเข้าทาง
เป็นอุตสาหกรรมจริงๆแล้วเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับโรงแรมเพราะว่าคนไปเที่ยวเนี่ยแรกๆเลยก็ต้องไปหาที่พักก่อน
ใหญ่ใหญ่ ถูกต้อง
อันนี้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์เขาบอกว่าเราไปเที่ยวจะมีสองแบบใช่ไหมอาจารย์ก็คือ
จ้ะ
มีแบบค้างคืนกับไม่ค้างคืนแน่นอนอยู่แล้วคนส่วนมากเวลา
อือหือ อือหือ
ได้เที่ยวสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากค้างคืนอยู่แล้วจะให้ขับรถไป่เช้าเย็นกลับเหนื่อยไม่ไหวอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นค่ะอุตสาหกรรมของที่พักแรมนะคะหรือว่าโรงแรมนั่นแหละค่ะก็คือเป็นหนึ่งอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวนะคะถ้าอย่างนั้นท็อปเราดู10อันดับในเรื่องของโรงแรมแปลกกันดีไหมคะ
ครับไปดูอันดับ10กันก่อนเลยครับ
ค่ะอันดับ10ค่ะโรงแรม Wagon Stay ค่ะ
10 อันดับโรงแรมที่น่าสนใจ เริ่มกันที่อันดับ 10 Wagon Stay อีกหนึ่งที่พักที่น่าสนใจในนิวซีแลนด์ อยู่ที่เมืองไครสต์เชิร์ช แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า คุณสามารถพักอยู่บนรถม้าที่มีพร้อมทั้งห้องน้ำ ห้องครัว และทีวีดาวเทียม โรงแรมนี้ให้บรรยากาศที่พักบนรถม้า ที่ผสมกับความทันสมัยอย่างลงตัว เพื่อความสุขของแขกที่มาพักทุกคน
โอ้อาจารย์อันนี้ท็อปชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่บนรถม้าใครจะคิดว่าเราจะไปตั้งห้องพักบนรถม้าได้ถูกไหม
ใช่ นี่รู้ไหมว่าเมืองไทยก็มีแล้วนะ
อ้าว
มีนะจ๊ะไม่ใช่ไม่ม
ที่ไหนอะครับอาจารย์
ี ก็แถบโคราชเขาใหญ่อะค่ะแถบนั้นใช่มีแล้วมีแล้วแต่ว่าพูดถึงว่าสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะอาจจะยังไม่ขนาดนั้นก็จะมีแบบว่า
อ๋อ อืม
basic มีที่นอนมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้น
แต่ในนี้เขามีทั้งห้องครัวทีวีดาวเทียมอะไรครบเลยนะอาจารย์
ครบครบเขาเรียกว่าอันนี้ครบอันนี้ก็คือเยอะกว่าใช่
ต้องลงทุนเยอะขนาดไหนเนี่ยถึงจะได้ขนาดนี้
ก็เยอะเหมือนกันนะแต่พูดถึงว่าที่พักแบบนี้ค่ะดัดแปลงมาจากที่พักแบบคาราวานสมัยก่อน
อืม
ก็คือแบบมีการเดินทางไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยท็อปแล้วก็ขนสัมภาระอะไรไปแต่ว่าปัจจุบันแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปไงปัจจุบันคนก็ไม่ได้เดินทางด้วยรถม้าแล้วใช่ไหม่คนก็เลยเอามาดัดแปลงอะค่ะเป็นที่พัก
ใช อาจารย์บอกว่าเมื่อก่อนเราเดินทางด้วยรถม้าแล้วก็นอนบนรถม้า
ใช่
สมัยนี้เราเดินทางด้วยรถยนต์แล้วก็นอนบนรถยนต์เลย
<laughs> มีใช่ใช่รถบ้านไงรถบ้านอืม
มีนะอาจารย์แบบว่า ขับไปเนี่ยไปจอดปั๊มเปิดกระจกนอนเลยจ้า
ไม่เปิดก็อบตายอะจ้า
ไปดูอันดับเก้ากันก่อนดีต่อไปเลยไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะสำหรับอันดับ9นะคะเราก็เปลี่ยนมาบนต้นไม้บ้างค่ะที่พักต่อไปนะคะเป็นที่ Out and About Resort and Tree House Institute ค่ะ
อันดับ 9 Out About Resort and Treehouse Institute เพียงแค่ออกจากเมืองเครปจังชัน โอเรกอน มานิดเดียว โรงแรมนี้เสนอบ้านพักสุดหรูที่คุณฝันไว้ในวัยเด็กเพียง 18 หลัง แต่ละหลังมีทั้งห้องน้ำและตู้เย็น บางหลังสูงจากพื้นดินถึง 300 ฟุต ไม่มีอะไรดีไปกว่าการพักผ่อนสบายในวันหยุดบนบ้านต้นไม้อีกแล้ว
สำหรับอันดับ9นะครับทำให้ท็อปนึกถึงทาซานเลยครับอาจารย์
ใช่
บ้านบนต้นไม้
เขาไม่น่าสร้างบันไดนะเอาเป็นเถาวัลย์โหน
เนาะ แล้วก็ปีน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 ขึ้นไปแล้วมีแค่18หลังเองอาจารย์
มีเจนยัง <laughs> เป็นทาซานมีเจนยัง
ไม่อาจารย์แต่ว่า จริงๆแล้วเราจะสร้างที่พักแบบนี้เนี่ยเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยไหมอาจารย์
อันดับแรกใช่ค่ะ
เพราะว่าเราสร้างบนที่สูง
ใช
เราก็ไม่ชัวร์เลยว่าต้นไม้เนี่ยมันจะแบบ
่ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมถ้าเป็นประเภทของโรงแรมนะคะเขาเรียกว่า floating hotel
อ่ะฮะ
ก็คือลอยอยู่ที่ไหนก็ได้โดยปกติ floating hotel ก็จะเป็นแบบว่าลอยอยู่ในน้ำก็ได้อย่างเงี้ยบนต้นไม้ก็ลอยอยู่เขาเรียกว่าประเภทของโรงแรมเรียกว่า
อืม
floating hotel
โอ้โฮน่าสนใจมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมของเราสนใจนะครับก็อย่าลืม
ใช่ใช่
ลองหาโอกาสไปพักผ่อนที่นี่ได้นะครับแถบๆอเมริกานะครับ
เมืองไทยก็มีนะจ๊ะ
มีอีกแล้วเหรอโอ้โฮไทยนี่เรามีทุกอย่างเลยนะอาจารย์
<laughs> มีอีกแล้ว มีทุกอย่างใช่ก็แถวพวก จังหวัดโคราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวแถวโคราชนครราชสีมา
อ๋อเพราะว่าที่นั่นน่ะเขามีการเจริญเติบโตทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ใช่ ใช่แล้วคือเขาเป็นแนวแบบว่า adventure tourism อ่ะเออคือการแบบท่องเที่ยวแบบ
อืม พวก
ที่
Big Mountain เงี้ยเห็นไหมจัดบ่อยคนก็ไปเยอะ
ใช่ใช่ใช่ แบบแนวป่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแนวนี้
อืม อันดับ8ดีกว่าไหมครับอาจารย์
อืม ได้ค่ะอันดับ8นะคะเป็น Hobbit Motel ค่ะ
อันดับ 8 Hobbit Hotel โรงแรม Hobbit นี้ตั้งอยู่ที่ Woodland Park นิวซีแลนด์ โดยเหมือนกับบ้านที่เหล่าฮอบบิทจากเรื่อง Lord of the Ring อยู่ คุณสามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศอันสงบสุขของเหล่าฮอบบิทในนิยายยอดฮิตของ J.R.R. Tolkien ได้ที่นี่
เป็นที่พักที่มาจากเขาเรียกอะไรอะภาพยนตร์ที่เราดูกันเด็กๆอะนะอาจารย์
ใช
จริงๆน่าจะมีแบบว่าที่พักแบบปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างงี้บ้างนะอาจารย์
่ <laughs> ก็อาจจะมีนะแต่ว่าอันเนี้ยค่ะ ที่พักเนี่ยอยู่ที่นิวซีแลนด์ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นสถานที่ถ่ายทำแล้วอาจารย์ว่าคนชอบเยอะนะเรื่องเนี้ยเออทำให้แบบว่าเป็นที่ดึงดูดอีกอย่างหนึ่งสำหรับการไปพักอะ
อะฮะ รวมถึงนิวซีแลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่ามี
ภูมิประเทศสวยอยู่แล้วใช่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 
สวยมากใช่คนไทยนี่ชอบเลยอากาศดีด้วย
จริงๆ ใช่แต่คนสูงๆไปจะไปพักยังไงอะฮอบบิทเขาตัวแค่เนี้ยตัวเล็กนะเออ
<laughs> แคระ
อาจารย์อะพักได้ไงท็อปไหวไหม
อ้าวอาจารย์
ท็อปเข้าไปไม่ไหวอะ <laughs> แต่
ติดติดหัวกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่อาจารย์เดินผ่านสบาย
อ๋อ
<laughs> ค่ะงั้นไปดูอันดับต่อไปกันนะคะสำหรับอันดับต่อไปค่ะเป็น Cappadocia Hotel ค่ะ
อันดับ 7 Cappadocia Hotel สำหรับโรงแรมนี้ยังคงอยู่ที่ตุรกีเช่นกัน โรงแรมนี้สร้างโดยการขุดเข้าไปบนหน้าผาของภูเขายูนักเลเวอร์ ห้องพักแต่ละห้องออกแบบมาเป็นถ้ำเหมือนในการ์ตูนฟลินสโตน โรงแรมนี้สร้างเสร็จพร้อมกับห้องพักจำนวน 30 ห้อง ที่พาคุณกลับไปสัมผัสบรรยากาศสมัยยุค 1,400 ถึง 1,500 ปีก่อน
เห็นโรงแรมแห่งนี้นึกถึงมุกเลยนะครับอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมุกเขาเป็นคนชอบขุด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 อยู่แล้ว
<laughs> ทำไมอะ
<laughs> ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ
มุกได้ยินดีใจแย่เลย
ใช่ ก็ที่เนี่ยก็คือถือว่าเป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือขุดภูเขาเข้าไปแล้วก็เป็นที่พักเลย
ที่พักอันเนี้ยค่ะเหมือนกับเขาพยายามที่จะเลียนแบบ
อืม
คนในสมัยก่อนประมาณ 1,400 ถึง 500 ปีก่อน
เหมือนอยู่ถ้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่มนุษย์ถ้ำถูกต้องแต่ว่าปัจจุบันเราไปอยู่แบบถ้ำแบบนั้นอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะท็อปใช่ไหมมันก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นให้เราด้วยก็คือพยายามที่จะเลียนแบบอะค่ะชีวิตของคนสมัยก่อนว่ามนุษย์ถ้ำในสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไง
อืม ใช่ นี่เขาไม่ได้มีน้อยๆนะครับคุณผู้ชมเขามีถึง30ห้องพักแต่ว่าราคาเนี่ยจะถูกจะแพงขนาดไหนก็ต้องไปแบบ
สมัยก่อนมนุษย์ถ้ำอยู่ฟรีไงแต่สมัยนี้อยากอยู่ถ้ำก็ต้องจ่ายเงินใช่แต่ก็น่าสนใจนะคะเป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่แปลกไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ ใช่
งั้นดูอันดับต่อไปเลยไหมที่แปลกกว่านี้
ครับอันดับ 6ครับ
อันดับ6นะคะเราไปดูกันที่มามาร่าแอนทายาค่ะ
อันดับ 6 มามาราแอนตันยา โดยการผสมผสานระหว่างตุรกีและยุโรป โรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่เมืองอันตันยาตุรกี โรงแรมนี้ขึ้นชื่อเรื่องวิวที่สวยงาม การดีไซน์ที่ลงตัว และการบริการที่อบอุ่น จุดเด่นเหนืออื่นใดในโรงแรมนี้ก็คือ ทุกๆห้องพักจะหมุนไปเรื่อยๆแบบช้าๆ เพื่อให้สามารถซึมซับกับวิวสวยงามได้แบบ 360 องศา
นับว่าเป็นศักยภาพทางเทคโนโลยีของมนุษย์เลยนะครับอาจารย์ที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยรู้จักเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์หลากหลาย
ใช่ ใช่ปกติเขาจะมีแต่ห้องอาหารนะคะอย่างเช่นที่ซิดนีย์อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ซิดนีย์ทาวเวอร์ค่ะที่เขาจะขึ้นไปทานอาหารข้างบนกันก็คือเขาจะค่อยๆเลื่อนไป360องศาแบบเนี้ยอันนี้ก็คงปรับเข้ามาเป็นห้องพักแทนเนอะแต่คงต้องใช้แบบความ slow หน่อยอะความช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าวิ่งเร็วไปก็ไม่ไหว
แล้วคงใช้เงินทุนในการลงทุนสูงมากๆด้วยไปดูอันดับ5กันต่อเลยไหมครับอาจารย์
ใช่ เขาดาวนะคะต่อไปที่อันดับ5ค่ะต่อไปเป็นโรงแรม Hotel Everland ค่ะ
อันดับ 5 Hotel Everland ที่นี่น่าจะเป็นที่สุดหรูเพียงแห่งเดียวที่คุณคิดถึง เพราะโรงแรมนี้มีเพียงห้องเดียว ตั้งอยู่บนชั้นบนสุดของพิพิธภัณฑ์ Palais de Tokyo โดยในโรงแรมจะมีห้องน้ำ เตียงสไตล์ King Size และ Lounge พร้อมวิวสุดสวยของเมืองปารีส ซอง และหอไอเฟลที่ประดับไฟสวยงามยามค่ำคืน คุณสามารถจองที่พักที่นี่ผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะสุ่มเวลาเปิดให้จองเพียงวันละ 1 ชั่วโมงเท่านั้น
โอ้โหเปิดให้จองเพียงว่า1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับอาจารย์
ใช
ถ้าหลับไปอะครับทำยังไง
่ <laughs> สงสัยเขาต้องปลุกแน่เลยอะท็อปเขาไม่ให้เรานอนเกินหรอก
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้เปิดให้เราพักเลยนะอาจารย์เหมือนแค่ชมวิว
อืม ใช่เหมือนกับว่าเขาอาจจะทำแบบเก๋ๆไงแบบว่าอาจจะทำให้เรามีเตียงมีอะไรรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกอึดอัดเวลานั่งเก้าอี้เกินไปอะไรอย่างเงี้ยมีให้เรานอนสบายๆสัก1ชั่วโมงแต่จุดประสงค์อะอย่างที่ท็อปบอกนั่นแหละก็คือว่าไม่น่าจะใช่ให้เรานอนอะนอนไม่ไหวหรอกชั่วโมงเดียว
อืม อืม
เนาะท็อปว่าไหม
ใช่
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เขาเด่นนะคะก็คือว่าเขามีแค่ห้องเดียว ถูกไหมท็อป
ก็คือคนก็จะแย่งเข้าไป
อืม ใช่ ก็คือวิธีการของเขาอะค่ะสุ่มคนเอาเนาะเพราะว่าคนคงสมัครมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ทำให้มันเป็น unique ไงเป็นเอกลักษณ์เออมีห้องเดียวอยากได้ก็ต้องแบบเออสุ่มเอา
คือไม่เน้นกำไร
อาเอาไม่แน่นะเขาอาจจะมีกำไรก็ได้นะ
แต่เน้นความแปลกไว้ก่อน คืออาจจะแพงมากก็ได้นะ <laughs>
เออ น่าจะแพงนะใช่ๆแต่วิวเขาดีไงแบบนี้หาได้ที่ไหน
เขาบอกว่าอยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียวอย่างนี้วันหนึ่ง ก็จะมีคนเข้าพักถึง24
ใช่ๆ24คน24 คู่หรืออะไรสักอย่างเออใช่ๆถูก
ถูกไหม เขาเปิดเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่าไม่รู้นะอาจารย์แต่เป็นโรงแรมอ่ะยังไงก็ต้องเปิดตลอดอยู่แล้วเช็คเอาท์เมื่อไหร่ครับ
<laughs> พอจะออกเขาก็ถามว่าอะไรนะ <laughs> ขนมจีบซาลาเปาได้ไหม
อ๋อ วิมุกนี้เขาคิดไม่ทันนะอาจารย์
<laughs> งั้นไปดูอันดับต่อไปเลยนะ
อันดับ4ครับ
ค่ะมาดูอันดับต่อไปแล้วค่ะอันดับ4นะคะ Dog Bark Park ค่ะ
อันดับ 4 Dog Bark Park โรงแรมที่เป็นที่ชื่นชอบของคนที่รักสุนัขแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่เมืองคัสเทิลวูด รัฐไอดาโฮ ด้วยรูปร่างของโรงแรมที่ถอดแบบมาจากเจ้าสุนัขพันธุ์บีเกิล แขกที่มาพักสามารถเข้าไปในตัวเจ้าบีเกิลนี้ จากทางเข้าที่อยู่ตรงระเบียงชั้น 2 การตกแต่งภายในนั้นออกแบบมาให้ลงตัวกับรูปแบบของโรงแรมนี้โดยเฉพาะ
อันนี้ก็จัดว่าเป็นโรงแรมที่ได้รับ inspiration อีกแล้วครับอาจารย์มาจากสุนัขพันธุ์บีเกิล
ค่ะ ใช่ค่ะท็อปชอบไหม
แปลกดีนะ ชอบนะอาจารย์โดยพื้นฐานเป็นคนชอบสุนัขอยู่แล้วชอบสัตว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็
อือหือ
ที่พักนี้เนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
เขาดูแบบดูคิดอะดูแบบไม่ใช่มาสร้างเป็นตึกสี่เหลี่ยมแล้วให้คนเข้าไปพักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ก็สำหรับคนที่ชอบสุนัขเนอะก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรดึงดูดให้เราไปมากยิ่งขึ้น
ใช่แต่เขาว่าเขาคงไม่ให้เอาน้องหมาเข้าไปหรอกมั้งอาจารย์
เอาก็ไม่แน่นะเพราะว่า ผู้สร้างอะค่ะเขาก็ชอบหมาถูกไหมเขาชอบสุนัขเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่อาจจะมีข้อยกเว้นได้มั้งคิดว่านะคะต่อไปนะคะมาถึงอันดับ3กันแล้วค่ะอันดับ3นะคะชื่อว่าโรงแรม
อืม
Harbor Crane ค่ะ
อันดับ 3 The Harper Crane โรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่เมืองฮาร์ลิงเกน ห่างจากเมืองอัมสเตอร์ดัมเพียง1ชั่วโมง โดยห้องพักของคุณจะลอยอยู่เหนือพื้นสูงขึ้นไปบนห้อง ควบคุมเครนขนาดยักษ์ และคุณยังสามารถควบคุมเครนนี้ได้ทุกอย่างจากภายในห้องพักของคุณ
อันนี้ก็เน้นแนวตื่นเต้นแปลกใหม่อีกแล้วนะครับเพราะว่าที่พักเนี่ยโดนเครนเนี่ยยกอยู่
อืม
ตื่นเต้นดีนะอาจารย์ใช่แล้วถ้าสมมติสลิงขาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
น่าหวาดเสียวอะเออ <chuckles>
แล้วก็ตกสิแต่ว่ามันสูงแค่ไหนเนี่ย
ไม่อย่างแรกนะคะก่อนที่เขาจะสร้างที่พักนะคะก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอย่างแรกถูกไหม
ไม่แน่นะอาจารย์อาจจะมีคนแปลกๆบนโลกนี้ก็ได้แบบว่า
ท็อปจะขึ้นไปใช่ปะ <laughs> ฉันไม่ได้พักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<laughs> นะคะก็แปลกเหมือนกันอันนี้ก็เป็น floating hotel ที่บอกเขาไปเมื่อกี้อันนี้ลอยแน่นอนใช้เครนยกนะคะแต่ว่าความปลอดภัยเขาคำนึงอย่างแรกอยู่แล้ว
ครับ อันดับสองต่อเลยครับอาจารย์
ได้ค่ะอันดับ2นะคะมาที่โรงแรม The Dash Park Hotel ค่ะ
อันดับ 2 The Dash Park Hotel ที่นี่อาจจะดูไม่สะดวกสบายนัก แต่โรงแรม Dash Park คือการปฏิวัติรูปแบบที่พักใหม่ คือการปฏิวัติรูปแบบที่พักใหม่ที่ผู้คนมากมายเริ่มชื่นชอบ โรงแรมนี้อยู่ที่เมืองออสเตนเฮม ประเทศออสเตรีย ห้องพักของที่นี่สร้างจากท่อระบายน้ำขนาด 10 ตัน และมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6.5 ฟุต ให้คุณได้พักผ่อน
อันนี้ก็เก๋แล้วก็แปลกใหม่อีกแล้วนะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะครับมันสร้างมาจากท่อระบายน้ำ
บ้านดีๆมีไม่ชอบ
เนอะ
<laughs> ชอบไปนอนในท่อ
แต่ว่ามันก็แปลกนะอาจารย์มันเป็นทรงวงกลมอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
เขาบอกว่าอันนี้เคยเป็นความรู้ส่วนตัวนะครับเขาบอกว่าถ้าเราสร้างบ้านหรือที่พักเป็นทรงวงกลมเนี่ย
อืม
อากาศข้างในเนี่ยจะไม่ร้อนเท่าทรงสี่เหลี่ยม
อืม
ถึงขั้นว่าเขาเคยมีการสร้างบ้านที่แบบเป็นวงกลมทั้งหลังอาจารย์เพื่อแบบว่าเป็นบ้านประหยัดพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเย็นไหม
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่านักวิทยาศาสตร์คิดค้นมาก็น่าจะใช่นะท็อป
<laughs> ครับ
ใช่แต่ว่า ท่อระบายน้ำอันเนี้ยค่ะอาจารย์ว่ามันก็จริงๆแล้วว่าดูจากลักษณะนะคะมันจะเป็นที่พักแบบเขาเรียกว่าเป็นที่พักแบบ budget hotel อะคือเป็นราคาถูกเพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีแค่สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เท่านั้น
อืม ก็คือเราใส่อะไรไปเยอะไม่ได้
ก็คือเตียง ใช่ก็คือมีแค่เตียงมีแค่แบบนิดๆหน่อยๆโคมไฟบนหัวเตียงเท่านั้นเองก็แค่เนี้ยเขาเรียกว่า
ครับ
budget hotel ก็คือว่าเอาแค่สะอาดแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราจำเป็นเท่านั้นเอาไว้พัก
เมืองไทยน่าจะเอาเป็นแบบอย่างบ้างนะครับอาจารย์
ก็เก๋ๆ
เหมือนเขาบอกไปเหมือนอย่างโคราชเนี่ยเวลาเขามีเทศกาลดนตรีเนี่ยคือคนเนี่ยหาที่พักยากมากเลยอาจารย์การสร้างที่พักแบบเนี้ยก็คือเป็นการแบบเขาเรียกว่าย่อพื้นที่ด้วยคือพื้นที่เล็กน้อยๆแล้วก็สามารถตั้งได้แต่ก็ต้องระวังงูตะขาบอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ได้เยอะได้เยอะ ใช่ต้องรีบปิดประตูก่อน
ใช่โอเครอลุ้นแล้วครับว่าอันดับหนึ่งเป็นอะไรครับ
ค่ะมาถึงที่อันดับหนึ่งค่ะอันดับสุดท้ายนะคะชื่อว่าโรงแรม The Giraffe Manor ค่ะ
มาถึงอันดับสุดท้าย อันดับ number 1 The Giraffe Manor โรงแรม Giraffe Manor คือโรงแรมสุดหรูและพิเศษสุด ตั้งอยู่นอกเมืองไนโรบิ เมืองหลวงประเทศเคนยา จุดเด่นของที่นี่ก็คือ มันตั้งอยู่กลางฝูงยีราฟนั่นเอง คุณสามารถดื่มด่ำกับการทานอาหารพร้อมกับหลบคอที่ยืดยาวของยีราฟที่ยื่นเข้ามา และจากเว็บไซต์ของโรงแรมที่นี่ คงเป็นที่เดียวในโลกที่คุณสามารถให้อาหารและถ่ายรูปยีราฟได้จากโต๊ะอาหารเช้าและหน้าห้องพักของคุณ
โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เคนยานะครับแล้วก็
อืม
แปลกประหลาดมากๆเลยคือให้เราสัมผัสกับธรรมชาติได้โดยตรง
อาจารย์ว่าเขาเข้าใจใช้ในสิ่งที่ประเทศเขามีอยู่นะท็อปว่าไหมคือประเทศเคนยาเนี่ยเขาก็ไม่ใช่อารมณ์ที่จะมาสร้างแบบตึกอะไรให้มันแปลกใหม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เขามีอะค่ะเขามีสัตว์ป่ามีอะไรที่จะขายได้แบบเนี้ยเขาก็เอามา
อืม หรูหรา
adapt ใช้
แต่น่ารักนะอาจารย์เพราะว่า
น่ารัก
โดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเราจะดูยีราฟเนี่ย
ท็อปเคยไปไม่ใช่เหรอใช่ไหมเคยให้อาหารยีราฟใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ ก็ยีราฟถีบรถเลยครับ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะอาจารย์
<laughs> เออก็ต้องดูแล
ก็เป็นอย่างหนึ่งที่อันตรายนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่ามันน่ารักดีเพราะว่า เออปกติเราดูยีราฟเราไปสวนสัตว์ถูกไหมอาจารย์แต่ไปอย่างเงี้ยคือไปพักที่โรงแรมก็ได้สัมผัสเลย
ใช่ใช่ เหมือนเป็นพนักงานเสิร์ฟอะยีราฟอะมากลายเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมเสิร์ฟอาหารเช้าอาหารเย็น
ครับ
ให้กับผู้เข้าพักค่ะ
ท็อปเชื่อนะครับว่าวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยเต็มอิ่มกันอย่างแน่นอนแต่ว่าน่าเสียดายนะครับเวลาของเราหมดอีกแล้วทุกครั้งที่มาเจออาจารย์นัทเนี่ยเราก็จะได้รับแต่ข่าวสารดีๆ10อันดับที่แปลกใหม่ตลอดเวลาเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นัทมากเลยครับ
จ้าเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะไม่ไปไหน
ครับ และอาการของเรานะครับขาดไม่ได้เลยนะครับผู้ใหญ่ใจดีครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับที่เอื้อเฟื้อความสะดวกสบายให้กับรายการเราครับเจอกับเราใหม่นะครับในวันเสาร์หน้าทุกๆวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงผ่านทาง Wisdom TV แห่งนี้หรือรับชมออนไลน์นะครับ www.rsutv.tv และแอปพลิเคชัน Wisdom TV และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ www.youtube.com/rsuwisdomtv ครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีครับ